ครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวโจโจ้นะครับ สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาหาหย่อนปลาไหลนะครับเนาะ หาใส่ปลาไหลแล้วพี่น้อง ว่าง่ายๆ ก็ได้นะครับผม เป็นเบ็ดหย่อน เป็นเบ็ดล่อนะครับพี่น้องเนาะ เบ็ดโฟมแหละพี่น้อง เอามาใส่ปลาไหลพี่น้องครับผม มื้อนี้เหยื่อของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นเหยื่อไก่พี่น้องครับผม นี่ครับ เฮาก็สับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เหยื่อไก่นะครับพี่น้อง สิหมานบ่หมานก็ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นพี่น้องครับผม จังไดก็ไปหาฮูปลาไหลซ่อยกันเลยนะครับเนาะ จังไดก็เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องครับผม ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปหาเบิ่งหมายกันเลยพี่น้องครับผม ว่าเป็นตาใส่หรือว่าคือบ่คือเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ไปเลยครับ ครับผม สำหรับหมายของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นคลองเนี่ยนะครับเนาะ นี่ครับ ด้านหลังผมนี่แหละพี่น้องครับผม มันก็สิยาวอาดลาดไปเลยพี่น้องครับผม นี่ครับ หมายเฮาก็งามอยู่นะครับเนาะ จังไดก็ถ้าเบิ่งถ้าลุ้น ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะ จังไดเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปเลยพี่น้องครับผม ไปหาฮูปลาไหล ใส่ปลาไหลพร้อมๆ กันนะครับเนาะ ไปเลยครับ พี่น้อง หาฮูยาวไปเลยพุ่นนะพี่น้องเนาะ ลงน้ำลุยหาฮูนะพี่น้อง เพราะว่ามันตะฝั่งมันสั่นนะครับเนาะ คาดว่าเขาน่าจะพ้อฮูแรกแล้วพี่น้อง เบ็ดเฮาก็เป็นเบ็ดเบอร์น้อยๆ นะครับ มันเบอร์ 2 นะครับ แย่งบ่ดีแล้วพี่น้องครับผม แย่งบ่ดีเอาทิ้งเลยนะครับ หาตัวที่มันแย่งดีๆ นะครับ เหยื่อไก่พี่น้องครับผม เดี๋ยวจะรุ่นทะเบิ้ง นี่ครับ นี่ครับ ฮูปลาไหลพี่น้อง สังเกตง่ายๆ ก็คือ มันกลมๆ นะครับเนาะ ฮูอีปูมันจะเป็นฮูเปๆ ครับผม พ้ออีกฮูหนึ่งครับพี่น้อง น่าจะเป็นปลาไหลใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ฮูบักใหญ่เลยนะครับนะ ครับผมจังไดก็มายามเบ็ดปลาไหลหลังแรกเดียวกันพี่น้องครับผมใส่ไว้ประมาณ10กว่าหลังนะครับเนาะ สิมันบ่มันถ้าเบิ้งทะรุ่นพี่น้องครับผมมาเบิ้งหลังแรกนะครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสีตึงๆอยู่นะครับเนาะ เสียกก็เป็นตึงๆอยู่พี่น้อง เป็นสายเอ็นนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าสีมันบ่พี่น้อง นี่ครับ เป็นตึงๆเอาจังไหนถ้าเบิ้งทะรุ่นพี่น้องครับผม ถ้าเบิ้งทะรุ่นหลังแรกพี่น้อง โอ้โหสูพี่น้องครับผมสูอยู่ครับสูอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับมาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผม ครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ขออนุญาตเก็บแต้มนะครับ นี่พี่น้อง ปลาไหลแต้มแรกเข้ามาแล้วพี่น้องครับผม มัน แต้มใหญ่อยู่นะครับเนาะ พอดีต้มครับผม มัน ไปเบื้องหลังต่อไปอีกครับผม นี่ครับหลังสองพี่น้อง หลังที่สอง เป็นเงียบๆนะครับนะแสดงว่าหูมันต้องลง ต้องเป็นหูใต้นะครับพี่น้อง หลังสามใส่ไว้นี่ เงียบกิ๊บ สายบตึงนะพี่น้องเนาะ ไปเบื้องหลังต่อไปครับจังไหนจะเบื้องเท้ารุ่นพี่น้องครับขี่หมันหรือว่าหมันนะครับเนาะ อู้ตึงอยู่ครับพี่น้อง ตึงเปี้ยเลยพี่น้องครับผม หมันประมาณเธอเบื้องเท้ารุ่นนะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องครับผม หลุดไหมครับ โอ้โคตรเสียดายเลยครับ เบื้องหลังนี่ครับผม โอ้ดึงเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ แต้มที่สองพี่น้องครับผม สองแต้มแล้วครับพี่น้อง โอ้แต้มมันหันเสียดายพี่น้องครับผม ผมว่าน่าไปคุมมัน เบ็ดงอไหมครับเบ็ดมันดวงน้อยนะครับเนาะ เบื้องหลังต่อไปครับผม ครับผมเบื้องหลังนี่ครับผม บดตึงบดตังเลยครับ โอ้ตึงอยู่พี่น้อง เอาดึงอยู่ดึงอยู่ ทะลุนทะลุน ทะลุนนะครับ ขาดครับผมครับผม ถ้าเบิ้งตัวนี้พี่น้องครับผม หมานหรือว่าหมานนะครับนะ โอ้ไม่ใหญ่ไปไหนนะครับนะ ใส่ต้มแซ่บนะครับพี่น้อง อ๋อแต้มสามมาแล้ว แต้มสามมาแล้วพี่น้องครับผม นี่ครับ มัน ครับผม จังไดมื้อนี้ก็เอาผลงานมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ ก็ได้อยู่สามแต้มอยู่พี่น้องครับผม หมานอยู่สามแต้มนะครับเนาะ พอต้มอยู่พี่น้องครับผม คือว่าละพี่น้องหาอยากหากินนะครับ ก็มีมื้อหมานบ่หมานนะครับเนาะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะ บ่าวโจโจ้ล่ะพี่น้องครับผม หนองบัวลำภูนะครับเนาะ จังไดก็มื้อนี้นะครับนะ ก็ได้หมานสามแต้มพี่น้องครับผม ผมก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับ ของบ่าวโจโจ้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีผลงานมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องสามแต้ม มื้อนี้ก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ คลิปหน้าโอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ